ปวดตรงไหนมา ปวดแล้วไม่ยอมหายเหรอ โหเหรอโหเลยเหรอ แค่วางเงี้ยโหเลยเหรอ เจ็บจืดหรือเปล่า หนัก วิญญาณเอ้ยเอาบุญเอากุศล เอาบารมีไป หายเจ็บหายปวดหายทุกข์หายทรมาน เอา หายจากทุรนทุรายหายจากความพิกลพิการ หิวก็หาย ขอให้คลายหายออกพุท ธังสลายคลายเส้นเอ็นธัมมังสลายคลายเส้นเอ็นสังฆังสลายคลายพุทโธเพิกโมเพิกสังโฆเพิกหายเพิก ปวดบ้างไม่ปวดบ้างหรือปวดตลอด
ใช่ค่ะปวดบ้างไม่ปวดบ้าง
กลางคืนปวด
เออบางทีกลางคืนก็ปวดแขนตรงนี้เพราะเคยลื่นมาเมื่อ2 เดือนที่แล้วอะ13 มิถุ13
เหรอ
เมษา
13 เมษายนปวดเหรอ
ลื่นค่ะ
ลื่นล้มเหรอ
ค่ะ
ที่บ้านเหรอ
ค่ะแต่ลูกชายก็บอกว่าประมาณ3 เดือนก็น่าจะหายเพราะลูกชายเป็น
หมอไปคุณหมอเหรอแล้วหายอย่าง3 เดือน
นี่เพิ่ง2 เดือนกว่า
อ๋อ แล้วดูแนวโน้มแล้วดีขึ้นนะวะ
ก็มันจะค่อยๆเบาลง
เบาลงกี่เปอร์เซ็นต์ในอัตราส่วนน่าจะโอเคหรือ
น่าจะโอเคค่ะ
น่าจะโอเคใช่ไหมเพราะนั้นจึงไม่สันนิษฐานเป็นเรื่องของวิญญาณผีใช่ไหม
ค่ะ อะไรนะคะ
ไม่ปวดไม่อะไรเลย
ไม่ปวด
ไม่น่าจะมีผี
ไม่น่าจะ
เอาลองนั่งให้ดูหน่อยได้ท่าไหน
มันหงายท้อง เจ็บนิด
เจ็บเหรอ
เจ็บนิดหน่อยค่ะ อืม เจ็บเยอะอย่าได้ใช่ไหม ห้ามลงนะ โอ้เจ็บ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 
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เจ็บมาก
ใช่ป่ะยังไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม
โอ้เจ็บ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 
พอเฉยๆถามเขาเด็
โอ้ย
นี่เขาเป็นพยานใช่ไหม
โอ้ยเจ็บ
พอเฉยใช่ไหม
โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยจะเป็นตะคริว โอ้ยเจ็บมาก โอ้ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บ
วางไว้เฉยๆ
โอ้ย
แต่แดงนะ
เจ็บมาก
ข้อเท้าแดง ไอ้ข้อนิ้วไม่พอถ่ายเมื่อกี้ซีตอนนี้แดง
โอ้ย โอ้ย เจ็บมากฮะ โอ้โห เจ็บจริงๆอ่ะ
เจ็บ
เจ็บจะขาดใจ
จะเข้าใจเลยเหรอ เจ็บเหมือนอะไร
โอ
ข้องหนัก
ย
ทุบ ลงไปที่เท้าหรือว่าเหล็กแหลมแทงเข้า
เหล็กแหลมแทง
เหล็กแหลมแทงเลยเหรอ
อ่าฮะโอ้เจ็บ
จ้วงเข้าไปเลยเหรอ
โอ้เจ็บ
ป่านนี้เนื้อทะลุยัง
โอ้
นั่นแตกแล้ว
เจ็บจริงๆไม่ได้เจ็บเล่นๆโอ้ยโอ้ยเนี่ย
นั่นแตกแล้ว
โอ้ยเจ็บจริงๆอ่ะ
ถ้าไม่ดูอะไรนี่ป่านนี้ต้องเลือดสาดแล้วใช่ไหม
ใช่ โอ้ย
เหงื่อแตก
เจ็บมาก
เหงื่อแตกแล้วเธอ
โอ้ย มันเจ็บจริง
ผีมันเจ็บ
โอ้ย
ผีมันผลักเธอ
อะไรฮะ
ผมไม่เป็นไรแม่ดูก็
อุ้ยอย่าถ่ายนะ ถ่ายนะเพราะลูกเป็นหมอไม่อยากให้ดูนะ ได้ไหมคะพระอาจารย์
ลูกเธอเป็นหมอ
ค่ะเดี๋ยวก็เห็นนี่เดี๋ยวก็ว่าหนูว่าโอ้ยเจ็บ
ถ้าตัดคลิปนี้ออก
พอมันรักษาไม่หายดีกว่า
ไม่ใช่หนูไม่ได้บอกเขาอ่ะ
ดีมาก
ไอ้หมอตัวดี หมอเนี่ยมันปวดหลังปวดบ่ามันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรไอ้คนไข้ที่นอนอยู่บนเตียงบอก
ไม่ได้เดี๋ยวมันหงายท้องใช่ไหมโอ้ย
ไอ้คนไข้ที่นอนอยู่บนเตียงบอกหมอ
เบาหลัง
ผีมันเกาะคอหมออยู่
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ็บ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 แต่มันเลื่อนตำแหน่งมากกว่าหู
ไม่ใช่คนเบาหลังเนี่ยเวลานอน
เจ็บป่ะ
ไปไหนชั่วหน่อย
ไม่เจ็บป่ะ
ไม่เจ็บอ่ะ
ไม่น่าจะเจ็บ
แต่มันเจ็บหัวไหล่อ่ะ
นี่เจ็บ
ยังเจ็บไม่เท่าข้างขวาโอ้เจ็บ โอ้เจ็บจริงๆนะเนี้ย โอ้เจ็บ ใหญ่ เจ็บจะขาดใจอ่ะ เจ็บจริงๆไม่ได้เจ็บเล่นๆโอ้ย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 
อันนี้เชียร์เหรอ
เดี๋ยวก่อน
อันนี้เชียร์เหรอ
เจ็บแทนเขา
เจ็บมากนะ
ไม่เชื่อเจ็บแทนเขา
เจ็บจริงๆไม่ได้เจ็บเล่นๆโอ้ย
ไม่ได้ดีใจแบบเจ็บแทน
ล้ม สะใจ
มันเหมือนตัวเองเจ็บแล้วมันต้องตบมือให้มันคลายเจ็บ
โอ้ย
เพราะตอนเป็นงูสวัสด์เจ็บนะต้องตบตัวเอง
เบายัง
เบายังเจ็บอยู่เลยนะ เจ็บมาก
ไปใส่บาตรให้เขาหน่อยเด้
โอ้เจ็บจริงๆ
ไปใส่บาตรให้เขา
อ่า ใครฮะ
ผีที่มัน อาฆาตเธอมันผลักเธอ
เจ็บมาก
สู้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 
โอ้เจ็บจะขาดใจอ่ะ
แผ่เมตตาแผ่เมตตา แผ่เมตตา
ตกลง ไปลองใส่บาตรดู
ฮะ อืม
เขาจะใส่บาตรให้แล้วผีเอ้ย ให้หายเจ็บหายปวดเบา คลาย ไปได้ จ่ายบ้างไม่จ่ายเลยเนี่ย
เจ็บ โอ้เจ็บอ่ะ เจ็บจะขาดใจเลยอ่ะ หลวงพ่อหนูเจ็บจริงๆไม่ได้เจ็บเล่นๆโอ้ย
เบายังทีนี้
เช็ดเหงื่อ เหงื่อแตกหมด
เบายัง
ตรงไหล่กับเนี่ย
ใจเย็น
เบายัง
เบาค่ะแต่ตรงไหล่ไม่เจ็บ
เบาตรงไหน
เหลือตรงไหล่ครับ
ยังปวด
แต่ขาเบาแล้ว
ไหล่ยังปวดอยู่เหรออาหารคอมา
อันหลังครับ
หันหลัง
โอ้ยหมุนไม่ถูก
เข้ามาใกล้ๆ
สติมาสติมา
เจ็บอ่ะเจ็บจนจะขาดใจ เจ็บอ่ะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ยกมือดิ
ยกมือค่ะ ยกสูงสูง นะ เป็นไงบ้าง นี่หน้าชมพูขึ้นแล้วอ่ะ ไม่งั้นหน้าเหลืองๆอะตอนตั้งแต่เช้า สาธุ
ปวด เจ็บเจ็บค่ะ เจ็บเจ็บเหมือนเข็มแทงอะ โอ้ย
ไม่ไม่ปวด ไม่ไม่ อากาศออกซิเจนไหม
โอ้ย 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 โอ้ยเจ็บอ่ะ เจ็บมาก เดี๋ยวดู
เบายัง
ตรวจดูสิ
เบาป่ะ
เฮ้ยหายเลยอ่ะ
ไปเลย
ถ้าเธอไม่
ไปบอกไอ้คุณหมอ
เดี๋ยวทวนดูฮะ
บอกไอ้คุณหมอ
ส่งเขามาเรียนแล้วเดี๋ยวมาหานี่เขาก็ว่าเอาอะ
เธอบอกว่าคุณหมอดิฉันหายแล้ว
เขาจะจับหนูไปผ่าตัดหัวเข่า
อะไรนะ
เขาจะจับหนูผ่าตัดหัวเข่า
เหรอ ไม่ต้องหรอกผีเกาะทั้งนั้นแหละไอ้พวกหัวโคงหัวเข่าเลยอ่ะ
เอาแล้วทำไมหนูถึงเป็นนะคะ
ก็เธอเที่ยวไป
พวกมันก็มีพลังงานลบไงบางทีเธอไม่มีบุญนะเธอไม่ไหว้พระสวดมนต์นะ
เขาเพิ่งแค่ เกือบเดือนเองค่ะ
ก็2 วันก็เสร็จแล้ว
เอาเหรอคะ
ใช่แล้วแล้วบางทีเทวดาเขาก็ลงโทษเธอด้วย เขาต้องการให้เธอมาบำเพ็ญไม่ไปเธอมานั่งนอนกินอยู่บนโลกใบนี้
แล้วทำไมหนู
หน้ามันขาวขึ้นหรือเปล่า
ชมพูนะเมื่อกี้มานี่เหลืองเหลืองซีดซีดแล้วอมเหมือนอม
ชมพูเลย ตะกี้หน้าดำ ไม่มีออร่า
แล้วไม่อยากให้หลวงพ่อดูด้วยนะคะ
เพราะอะไร
เขา
ไม่รู้ไม่อยากธรรมดาจะเป็นคนชอบดูแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ดูอ่ะ
เขาเหมือนกับ
ไม่ยอมดูเหรอ
ไม่ยอมดูเพราะหนูดูใน YouTube อ่ะ
ผีมันไม่อยากให้ดู
เหรอคะ
ผีมันควรจะรู้ความจริง
มาเที่ยวที่แล้วก็ว่าจะดูก็ไม่ดู งวดที่แล้วก็เจ็บไหล่เจ็บขาไปหมดแต่ก็ไม่ดู
เพราะผีมันกลัวไง
เอาเหรอ
เขาบอกว่าไม่มีอะไร
บอกไม่มีอะไร
<laughs> แต่ดูแล้วบอกว่าเธอตาเธอหวานฉ่ำเลยเหมือนผู้หญิง
เหรอ ผีเจ้าชู้อ่ะนี่ไม่ไปมองทางนี้เขา
แล้วหนูต้องไปใส่บาตร
ใส่ให้มันไป
หลวงพ่อแล้วก็เขาใส่ตาหวานแล้วเข้าไหมคะ
บอกพูดว่าไงคะหลวงพ่อ <laughs>
ใครเข้าใครอะหลวงพ่อ
ไม่เข้าหรอกเธอไม่ได้เจ็บไม่ใช่เหรอ
หลวงพ่อแล้วหนูใส่บาตรแล้วหนูต้องบอกเขาว่าไงคะ
บอกว่าเนี่ยไอ้ผีที่หลวงพ่อบอกเนี่ยเธอรับไปแล้วเธอไปไหนก็ไปเลย ให้เธอพ้นจากทุกข์พ้นจากเจ็บพ้นจากปวดแล้วเธอก็ไป ในภพภูมิของเธอเลยไม่ต้องมาหาฉันอีกแล้ว เข้าใจป่ะ เธอก็ไปโชว์ไอ้ลูกไอ้คุณหมอเธอเฮ้ยหมอ หมอ เอาไปเจอหมอดีมาเว้ย
<laughs> เดี๋ยวลูกชายดู ค่ะ
บอกคุณหมอนะ
ค่ะ
รักษาคนไข้คนไหนไม่หายนะ
ส่งมา
ส่งมา
ส่งมา เจง
<laughs> จริงเหรอฮะ
เจง
เดี๋ยวหลวงพ่อจะได้
เยอะแยะ
บารมีสูง
ขอบอกเยอะแยะ90%ด้วย 90%มันมีผีเกาะงั้นแหละหมอมันไม่รู้เรื่องหรอก หมอมันไม่ได้
แต่ว่าทำไมหนูเดินขึ้นบันไดได้สบายอะ
หมอมันไม่เชื่อ ถ้าเธอเดินแบบกระโดดนะเดี๋ยวมันเฮ้ย
แม่ยืนอยู่
เธอไปกระโดดได้ยังไงวะ
เฮ้ยแม่กระปี้กระเป๋าทำไม
แบบ
เออ
นี่แก้มชมพูนะเนี่ยเหรอ
เหรอ
ใช่
นะฮะ
ผีออกหน้าใส
แล้วหนูเป็นอะไรกับมันหนูคิดว่าหนูอ่ะถ้าเห็นพระมหากษัตริย์หรืออะไรแล้วหนูรู้สึกว่า
เธอ
ใจมันฮึกเหิม
ตุบตุบตับตับเหรอเธอมีอะไรคุ้นเคยกับกษัตริย์เหรอ
หนูรักเสด็จ พ่อร5แล้วก็
เอาอีกละอีกละ
ร 9 นะ
นึกแล้วหลวงพ่อ
เธอรักมากเหรอ love เลยเหรอ
ค่ะ
เธอเหมือนกับว่าเธอเป็นอะไรเป็นนางสนมเป็นมเหสีเป็นชายา
เอาไม่คือแต่ถามไม่ได้อะไร
อะไรนะ
ไม่ได้รักแบบนั้นค่ะแบบบูชา
รักแบบพ่อ รักแบบเป็นเขาเรียกราชนิกูลเป็นรัชทายาทเหรอ
ไม่
ไม่เธอรู้สึกว่าเธอผูกพันกับเขาเหรอ เนี่ยร5ร5ฉันมีหน้าที่โชว์เว้ย เดี๋ยวเธอจะต้องตกใจร5ร5
ร9ก็เป็นค่ะเพราะหนู วันที่ท่านสิ้นพระชนม์แล้วหนูก็ไปใส่ถวายสังฆทานตกกลางคืนฝันว่าท่านมาลูบหัวเลยค่ะ
เหรอเธอเป็นลูก พวก เชื้อกษัตริย์เชื้อพระวงศ์เหรอ เดี๋ยวนะ
มาชาตินี้ก็ชอบถวายแต่ธงชาติ
เหรอ
กระทง
เธอเป็นคนรักชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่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 
รักชาติตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่เพลงศึกบางระจันแล้ว
นี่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 
โอ้นี่หายเจ็บแล้ว
นี่ร5ชอบป่ะ
<laughs>
love เหรอไอ้นี่ love เหรอ
ไม่ love เลย
love ป่ะ
เจ็บปีหนึ่งพอดี
คนละคนไง
ที่หลวงพ่อนี่นะ
เอานี่หลวงพ่อ
นี่หลวงพ่อนี่นะ นี่นะ
ตอนหนุ่มๆเหรอคะ
ตอนดุมๆใช่แล้ว
ตอนหลวงพ่อทำงานอะ
นี่
เคยเห็นหลวงพ่อทำโยเลด้วย
เธอเคยเห็นเหรอที่ไหน ใน YouTube เหรอ
ไม่ ที่ไหนไม่ทราบว่าหลวงพ่อโยเลให้คนอ่ะ
ใช่
อ๋อหลวงพ่อ
มาทำอะไร
ไม่ตอนนั้นไปอะไรวะอนุตตรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อนุตตรธรรม ตอนนั้นหลวงพ่อไป
ที่เป็นเรือนไม้อ่ะ
หลวงพ่อเพิ่งที่จะไปปล่อย ปลดวิญญาณพระจางเจ้าสุนันทาเทวี พรุ่งนี้เดี๋ยวไปทำพิธีไปป่ะ
ไปไหว้ท่านที่วัดกู้เหมือนกัน
ที่ติดงานแล้วครับ
พรุ่งนี้ติดงานไม่ต้องไป
เพราะหนูก็ไปไหว้ท่านที่วัดกู้
ที่ไหนวัดกู้เหรอ
ค่ะ
นี่นี่นี่หลวงพ่อนี่จริง
มี
รีบไหว้เลยเหรอ นี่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 เอาใจเย็นๆเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวนี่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 
นี่นี่
นี่นี่นี่ ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งตอนหนุ่มๆตอนนี้ตอน
<laughs> ตอนนี้ก็ยังแข็งแรง
หนุ่มน้อย
นี้แก่แล้ว
ตอนนี้หนุ่มน้อย
เราสร้างบารมีนะ
ตอนนั้น
ตอนนั้นหนุ่มใหญ่
แบบว่า ไปพระรูปไปวันที่23ไว้ไปพระรูปเนี่ย ปรากฏว่า เขาเฮ้ย เขาเรียกอะไรวะ เหมือนกับร่างทรงเหมือนเราไปร่างทรงแบบหน้ามันเหมือนเว้ย
อืม โอ้
โอเคป่ะ
สร้างบารมีเหมือนนี้เลยค่ะ
หลวงพ่อมี
ใกล้เคียงว่ะ
เหมือนเลย
มาเลยเหรอ นี่นี่นี่สมัยเราเป็นหนุ่มเนี่ยไอเด็กของคนนี้มันก็เหมือนกันด้วย
อืม นี่ลูกหลวงพ่อเหรอ
ใช่แล้ว
เอาหลวงพ่อมีลูกด้วยเหรอ
อ้าว อันนี้ประวัตินี้ไม่รู้ลึกเกินไป
เราไม่รู้จริง <laughs>
มันมีรูปนี้
มิน่าถึงอยากมา
นี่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 
โอ้
มีแววว่ะมีแววว่ะ ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงมากใช่เลย
ใกล้เคียง พวกที่ชอบรอห้ามันจะต้องมาวนเวียนอยู่แถวเนี้ยชอบ มันจะมานานเสนอหน้า
อ๋อ
ใช่ มันมีบางคนนะ มันออกไปแล้วนะ
ไม่ใช่เนี่ย
มันออกไปแล้วนะ
จะมาชมบารมีฮะ
มันออกไปแล้วนะ แล้วมันก็เรียกแฟนมันกลับมาแล้วมันว่านั่งตรงเนี้ยแล้วมันนั่งบิดอยู่ได้
นะฮะ นะฮะ
มัน
อาย
อายมันเหนียม
มีอดีตกัน อาย
มันมานั่งบิดอยู่ได้ แล้วเธอทำอะไร
เอ้ยตาเธอใสขึ้นด้วยนะ
ไม่รู้
ไม่ใช่แบบ
เหรอ
จริง
อันนี้หน้าตาเกี่ยวกับผู้หญิงในวังอ่ะ
นี่นะ
ๆโอ้ย
ใช่ป่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะ
เหรอ อันนี้หน้าตาเกี่ยวกับผู้หญิงในวังนี่
อดีตกับ รู้แต่ปัจจุบัน
โอ้โห สร้างบุญสร้างบารมี
โอเคป่ะ
โอเค
อะไรเขาคง ให้เรา เสกให้เราหน้าเหมือนกันหน่อยหนึ่งเพื่อไปทำงานให้ประเทศชาติเรากำลังทำงานให้ประเทศชาติอยู่
ใช่ที่หนูมานี่ก็เห็นว่าทำงานเพื่อประเทศชาติเหมือนกัน
เธอรู้ป่ะ เธอรู้เหรอเอ้ยเรา กอบกู้ประเทศชาติ
พอบอกเขาปุ๊บบอกฉันจะไปด้วยพี่ฉันจะไปด้วย
เหรอ
บอกเขาว่าหลวงพ่อกำลังกอบกู้
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เราต้องฟื้นฟูประเทศชาติ
วิญญาณบรรพบุรุษ
ให้เป็นดินแดน
ที่
ของศรีวิไล
หาจะเป็นหนึ่งของโลกอะไรประมาณ
ใช่แล้ว
ไปด้วยไปด้วย